29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward.
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนกาญจนาภิเษกค่ะ ตรงนี้จะเรียกว่าบ่อน้ำผุดนะคะ หรือว่าบ่อน้ำผุดท่าช้างค่ะ ก็อยู่กันที่อำเภอปากช่องค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นน้ำกันค่ะทุกคน ที่ก็จะมีบริการพายเรือคายักด้วยนะคะ ก็คนละ70ค่ะ เขาก็จะล่องน้ำ เขาเรียกว่าพายเรือล่องน้ำคลองลำตะคองอะค่ะทุกคน สายน้ำก็จะไปตามเรือเลย ไป คนเยอะจัง ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็น้ำใสมากค่ะทุกคน แบบใสจนเราเห็นข้างล่างเลยค่ะ แต่ตรงเนี้ยจุดเนี้ยเขาจะไม่ให้เล่นนะคะ ไม่ให้ลงเล่น เพราะว่ามันเหมือนจะมีคำเตือนในเรื่องของกระแสไฟหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะไรค่ะ แต่สวยแต่ใสมากอ่ะ ใสแบบกระโดดไปโดนไฟช็อตแอะแอะแอะ
น้ำผุดปากช่องที่เที่ยวเขาใหญ่นครราชสีมาอันซีนบ่อน้ำมรกตน้ำผุดปากช่องหรือน้ำพุธรรมชาติบ้านท่าช้างตั้งอยู่ที่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเป็นตาน้ำที่มีน้ำผุดออกมาตลอดทั้งปีโดยธรรมชาติน้ำที่ผุดขึ้นมาจะเป็นน้ำฝนที่ตกไปอยู่ในใต้ดินและก่อนที่จะผุดขึ้นมาจากผิวดินก็ได้กรองจากก้อนหินที่มีแคลเซียมคาร์บอเนตสูงเลยทำให้น้ำมีความใสและมีสีออกเป็นฟ้าเขียวเลยคล้ายกับสระมรกตนั่นเองซึ่งน้ำผุดของที่นี่จะมีบ่อหรือชั้นลดหลั่นกันไปเป็นบ่อๆลงมาประมาณ4บ่อและมีฝายกันน้ำเพื่อให้เป็นน้ำตกที่สามารถลงเล่นน้ำได้แต่เฉพาะบริเวณที่เป็นตาน้ำจะไม่อนุญาตให้ลงเล่นค่ะ
ค่ะ เราเล่นน้ำจนเราแบบว่าจนถึงปิดเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือประมาณจะ4:30แล้วค่ะ ก็คือเขาก็จะปิดที่นี่แล้วค่ะ เพราะที่ยังปิด4:30นะคะ ก็หนาวมากทุกคนเล่นโคตรมันน่ะ แล้วแบบเด็กเยอะมาก เล่นจนมือเหี่ยว <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปอาบน้ำแต่งตัวกัน
29 and I find myself wondering what did I